นี่คือเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงบล็อกแรก หรือเขาเรียกว่าบล็อกที่1นะครับหน้าเอี่ยมนะครับหลังเอี่ยมบล็อกแรกเนี่ยนะครับพี่จะต้องดูเลยนะครับอันดับแรกมีความคมก่อนนะครับพระเนี่ยจะมีความคมนะครับบล็อกแรกเนี่ยจะไม่มีกากไม่มีผดอะไรเลยตาหูจมูกปากเนี่ยจะคมเดี๋ยวผมหยิบเหรียญนี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวหยิบเหรียญนี้ให้ดูพี่นี่คือเหรียญทองแดงนะครับทองแดงกระไหลหูพี่กระไหลดีมากเลยเหรียญนี้เห็นไหมบล็อกแรกเนี่ยนะครับมีความคมเห็นไหมพี่เห็นไหม พระเนี่ยอันดับแรกพี่จำใบหน้าหลวงปู่ให้ได้ก่อนบล็อกนี้เก๊เยอะมากนะครับระวังให้ดีนะครับระวังซื้อบล็อกผิดราคาผิดบล็อกผิดราคานะครับบล็อกนี้มีความเก๊เยอะนะครับบล็อกแรกจะมีเนื้อทองแดงกระไหลทองแล้วก็เนื้อฝาบาทกระไหลทองเนื้อเงิน แล้วก็เนื้ออาปาก้า หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะส่วนตัวผมยังไม่เคยเห็นเนื้ออาปาก้าเป็นบล็อกแรกเคยเห็นแต่ทองแดงกระไหลทองฝาบาทกระไหลทองแล้วก็เนื้อเงินนะครับนี่คือบล็อกแรกนะครับบล็อกแรกเนี่ยพี่ดูนะครับเหรียญจะมีความไม่มีผดไม่มีกากตรงนี้ นะครับแตกต่างจากบล็อก2บล็อก2เนี่ยจะมีผดมีกากแล้วบล็อกแรกจะไม่มีเส้นตาหลวงปู่เนี่ยนะครับจากจมูกเนี่ยไปถึงตาเนี่ยจะไม่มีนะครับ ถ้าเป็นบล็อกแรกจะไม่มีอ่ะพี่ดูเห็นไหมครับ จะไม่มี เห็นไหมเห็นชัดไหมพี่ เห็นไหมครับเส้นตาเนี่ยจะไม่มี นะครับเขาเรียกว่าเส้นตานะครับแล้วตรงเนี้ยนะครับเห็นไหมพี่ตรงกระหนกเนี่ยจะมีที่ ฉีกออกเนี่ยนะครับเป็นก้นแมงสาบ นะครับจุดที่2จุดที่3เนี่ยพี่ไล่ลงมาตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นแท่งๆนะครับเป็นแท่งๆเลยนะครับจุดที่3เนี่ยนะพี่มาดูตรงคำว่าสระอีกับออ่างจะมีเส้นขีดเห็นไหมครับ จะมีเส้นขีด คมๆเลยขึ้นไป นะครับจะมีเส้นขีดคมๆขึ้นไปเลยเห็นไหมครับเหรียญจะมีความคมมากนะครับจะไม่ตื้นไม่เบลอนะครับบล็อกแรกจะคม ด้านหลังเนี่ยจะมีขีด2ขีดอยู่ตรงนี้ นะครับจุดที่4นะครับ นี่พี่ จะมีขีดแต่เหรียญเนี่ยมันน่าจะปั๊มแรกๆนะแต่ไม่มีขีดเลยนะครับเหรียญนี้ก็ไหลอย่างดีเลย นะครับก็ไหลอย่างดีอยู่เลยนะครับเหรียญนี้ใครมีผมรับเช่านะผมรับเช่านะครับพระเนี่ยจะไม่โดนถอดมาถ้าพระถอดมาเนี่ยห่วงเนี่ยจะไม่ปิ้นธรรมชาติอย่างนี้จะเป็นรอยเหมือนรอยถอดนึกออกไหมครับพี่เราเป็นเหมือนรอยถอดจะมีเหมือนติ่งๆนิดนึง นะครับ เห็นไหมพี่พระจะมีติ่งเห็นไหมครับพี่เนี่ยจะมีติ่งนี้ นะครับเล็กๆน้อยๆนี่เห็นไหมครับจะมีติ่งตรงนี้นะครับ นิดนึงนะครับจะมีเกือบมีทุกเหรียญแล้วบล็อกแรกเนี่ยนะครับความสวยของพระเนี่ย นะครับความคมนี่จะมีเส้นขีด2ขีดนี้เห็นไหมพี่เห็นไหม จะมีเส้นขีด2ขีดนี้คมๆนะครับเหรียญนี้ยิ่งคมมากเลยพระบาทเหรียญนี้เห็นไหมพี่อันนี้เห็นชัดเลยนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับอันนี้เห็นชัดแจ๋วเลยเห็นไหมครับ จะคมนะครับจะคม จะมีทุกเหรียญนะครับจะมีทุกเหรียญสำหรับบล็อกแรกอันนี้ฝาบาทนะครับ เห็นไหมพี่อันนี้ก็คมเห็นไหมครับ นะครับอันนี้เหรียญที่4แล้วนะครับ เหรียญที่4แล้วนะก็จะมีความคมเห็นไหมครับจะมีเห็นไหมครับจะมีเหมือนกันทุกเหรียญนะครับหนึ่งเลยนะครับพี่ดูก่อนเลยนี่เดี๋ยวผมส่องให้ดู นี่คือเหรียญฝาบาทเส้นตาจะไม่มีเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเส้นตาจะไม่มีนะครับ จะไม่มีทุกเหรียญ แยกกันง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วกันถ้าแยกกันแบบง่ายๆเลยนะพี่นะ พี่ดูตรงนี้เป็นหลักเลย นะครับ เส้นตาถ้าไม่มีพี่ตีเข้าบล็อกแรกได้เลย นะบล็อกที่2เนี่ยจะมีเส้นตาจะมีผดมีกากนะครับจะมีผดมีกากนะครับจะมีเส้นตานะครับแล้วกระไหล่เนี่ยพี่ดูเนี่ยกระไหล่ถ้าบึกๆอย่างเงี้ยกระไหล่เนี่ยเดิมอย่างเงี้ยเดิมบึกๆเนี่ยเหรียญที่สวยแชมป์จัดๆไปเลยมีไหมผมเคยเจอ อยู่ที่พี่ๆหลายๆท่านก็มีนะครับอยู่ที่พี่ๆหลายๆท่านมีนะครับสวยจัดๆไปเลยผมเคยเจอนะครับเคยขายไปอยู่หลายเหรียญอยู่เหมือนกันครับ อันนี้คือฝาบาทกระไหล่เดิมเห็นไหมพี่ กระไหล่ก็จะสวยๆอย่างนี้แพงอย่างนี้แพงนะครับอย่างนี้แพง แต่ถามว่าอยู่ที่ราคาความพอใจของคนทั้งสองคนแค่นั้นเองพี่หลักหมื่นหลักแสนแล้วแต่เลยนะครับหลายๆแสนหลักหมื่นหลักแสนแล้วแต่นะครับ แพงดูกระไหล่ดิพี่เห็นไหมกระไหล่เนี่ยกระไหล่เบอร์ปี 2500เนี่ยพี่ผมอย่างที่ผมบอกเลยพี่นะครับอันดับแรกนะครับพี่หยิบขึ้นมาเอาเราไล่เรียงกันก่อนอีกทีหนึ่งจะได้ไม่งงอันดับแรกเลยเนี่ยกระหนกข้างเนี่ยจะมีความคมมากนะครับจะตั้งไม่ล้มนะครับขอบเนี่ยจะมีเส้นขนแมวแตกฉีกออกมา2เส้นอะจุดแรกนะเดี๋ยวไม้ส่องให้ดูพี่ดูตรงนี้นะที่ไม้กำลังจะส่องตรงจุดตรงนี้นะครับตรงหัวปลายกระหนกตรงนี้นะจะมีเส้นฉีกแตกออกมา2เส้นนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมครับ เห็นไหม คมๆเนี่ยนะครับนะครับจุดที่2ที่เรากำลังจะดูนะครับดูที่ขอบตา บล็อกแรกเนี่ยจะไม่มีกากจะไม่มีผดเลยจะมีความคมหูตาจมูกปากลึกนะครับลึกมากๆนะครับลึกมากๆจมูกเนี่ยจะตาจะไม่มีเส้นขนแมวจะไม่มีเส้นขนแมวขีดอย่างที่ผมบอกนะครับจะไม่มีเส้นขนแมวขีดอันนี้คือจุดที่2นะครับ นี่ ดูเห็นไหมพี่ดูเหรียญทองแดงทองแดงก็ไม่มีเห็นไหมพี่ฝาบาทก็ไม่มีเห็นไหมครับเห็นไหมพี่เห็นไหม ทองแดงไม่มีฝาบาทก็ไม่มีบล็อกแรกนี่เห็นไหมครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับแต่ฝาบาทผมไม่เคยเจอจมูกโด่งๆนะเจอแบนๆอย่างนี้ตลอดเลยนี่เห็นไหมพี่จะไม่มีเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับจะไม่มีนะ จุดที่3พี่มาดูตรงนี้นี่ออ่างจะมีเส้นขนแมว ขีดถึงสระอี เดี๋ยวดูให้ดูทุกเหรียญเดี๋ยวมาหยิบให้ดูทุกเหรียญนะครับ นี่เห็นไหมครับจะมีความ ชัดขึ้นมาเห็นไหมพี่ขีดเลยเหมือนต่อกันเลยแต่อันนี้คือเส้นขนแมวคมๆชัดแจ๋วเลยนะครับ นี่เหรียญที่4นะครับ ชัดเลยเห็นไหม เห็นไหมครับผมบอกแล้วนะครับบล็อกแรกเนี่ยนะครับจะมีเส้นขนแมวจะมีอะไรเนี่ยคมๆอยู่แล้วนะพี่เป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้ด้านหน้าเราดูเท่านี้พอแค่ด้านหน้าเราดูในด้านหลังนะครับเราดูยัน ยันเนี่ยจะมีความคมเด้งนะครับจะไม่มีกากไม่มีผดเนื้อเหรียญเนี่ยจะตึงเห็นไหมพี่ยันเนี่ยจะมีความคม เห็นไหมครับจะมีความคมเด้งเลยเห็นไหมครับคมนะครับอันเนี้ย จะมี2เส้นจุดนี้นะดูนะอ่ะนี่1ทองแดงนะเหรียญที่1นะครับเหรียญที่2ไม่จะหยิบขึ้นมาให้ดูนี่ นี่เห็นไหมพี่นี่จุดนี้ นะครับ2เส้นเนี้ยนะครับ นะครับเหรียญที่3เดี๋ยวมาหยิบให้ดูนะครับ เห็นไหมครับไม่เหรียญพวกนี้ไม่ต้องส่องกล้องลงไปจะเห็นชัดเลยความคมของเส้น นะครับอันนี้เนื้อทองแดงอันนี้เนื้อฝาบาทแต่มีเหมือนกันฝาบาทกับทองแดงมีเหมือนกันเพราะคือบล็อกเดียวกันนะครับนี่ เห็นไหมครับจะมีเส้นคมๆขีด2เส้นนี่เห็นไหมครับเห็นไหมพี่มีการปิ้นเป็นกระด้งนี่เห็นไหมครับเหรียญนี้ขนาดอยู่ในเลี่ยมนะยังเห็นชัดแบบนี้เลยเนี่ยขนาดเลี่ยมมาเนี่ยถ้าพี่เจอแบบนี้นะมีองค์ประกอบอย่างที่ไม้บอกนะครับโอกาสแท้เนี่ย 90% แล้วพี่โอกาสแท้ 90% แล้วพี่นี่เห็นไหมจะมีความปิ้นทุกเหรียญเลยไหมพี่มีความปิ้นมี นี่ขนาดเหรียญนี้เลี่ยมมานะเห็นไหมพี่จะมีความปิ้นเหรียญที่3นี่คือฝาบาทนะเห็นไหมพี่เห็นปะเห็นไหมพี่คือธรรมชาติเนี่ยปิ้นเนี่ย จะมีความปิ้น ชัดเจนเลยนะครับชัดเจนเลยอันนี้อยู่ในเลี่ยมนะอันนี้ทองแดงเห็นไหมทองแดงก็มีความปิ้นเห็นไหมพี่ขอบเนี่ยจะมีความปิ้น เห็นไหมครับรูห่วงจะเป็นธรรมชาติอันนี้คือทองแดงนะแต่เหรียญนี้ก็ไหลดีมากเลยนะเหรียญนี้ก็ไหลดีก็ไหลดี แต่ถ้ากรณีพาไม่ได้เลี่ยมจุดขอบตัดนะครับพี่พลิกมาตรงนี้ นี่เห็นไหมชัดแจ๋วเลยจะเป็นเหมือนเฟืองเห็นไหมครับเห็นกันไหมเดี๋ยวไม้ส่องให้ดู นะครับ พิจารณากันให้ดีๆไม่ต้องรีบเช่านะครับพี่นะครับ มันจะไม่ชัดเห็นไหมชัดไหมพี่ชัดไหม เห็นไหม จะมีเหมือนรอยเฟืองนะครับเฟืองนะครับ พาพิจารณาให้ดีบล็อกแรกบล็อก2ราคาต่างกันนะครับราคาต่างกันแต่พระเนี่ยส่วนตัวผมมันไม่ต้องดูขอบหรอกพี่ ธรรมชาติเนี่ยมันบ่งบอก จำใบหน้าหลวงปู่ให้แม่นจำให้แม่นยำจำให้มันดูแบบว่าใบหน้าหลวงปู่จะลอยจะคมกริบเลยดูอย่างที่ผมบอกจุดที่1จุดที่2จุดที่3นะครับจุดที่4จุดที่5เก๊เนี่ยทำได้ทุกอย่างพี่พระเลียนแบบพระทำเนี่ยทำได้ทุกอย่างไม่จะบอกทุกอย่างบอกทุกแบบ ทุกรุ่นพยายามพูดเสมอว่าเก๊เนี่ยมันทำได้ทุกอย่างธรรมชาติมันทำไม่ได้ทำไมผมถึงหยิบเหรียญเนี้ยมาให้ดูบ่อยๆเพราะว่าเหรียญเนี้ยมันเกิดการที่ไม่ได้เลี่ยมและพระมันมีความคม นะครับ ไมก็จะหยิบมาให้ดูบ่อยๆนะครับจะหยิบให้ดูตลอดเห็นไหมพี่ถ้าอย่างเนี้ยเหรียญมีการเลี่ยมมาเนี่ยพี่ความชัดเนี่ยมันจะหายไปไมก็ไม่ได้หยิบมาแต่เหรียญเนี้ยถือว่าสวยมากผมกล้าพูดว่าสวยมากๆคือเป็นเหรียญที่สวยมากๆเหรียญนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับห้อยนะครับเวลาออกงานไปเป็นกรรมการงานประกวดบ้างนะครับเวลาไปงานประกวดพระบ้างหรือว่าไปงานต่างๆผมก็จะห้อยเหรียญแบบสลับกันห้อยนอกเสื้อก็จะมีรูปหล่อโบราณบ้างเหรียญเสมาบ้าง นะครับพระปิดตาบ้างเหรียญข้าวหลามตัดบ้างนะครับแต่ว่าองค์ประกอบโดยรวมอย่างที่ไม้บอกนะครับดูองค์ประกอบโดยรวมนะครับดูธรรมชาติเหรียญนะแค่นั้นเองพี่เบสิกเหรียญแค่นั้นเองพี่ไม่ยากเลยนะครับถ้าเราเป็นทุกอย่างแล้วมันดูง่ายหมดพี่นะครับดูง่ายหมดแต่ถ้าแยกบล็อกแรกกับบล็อก2เนี่ยราคามันก็แยกกันพี่ก็ต้องดูแค่เส้นตาก่อน แค่นี้พอเดี๋ยว EP ต่อไปไม้จะทำเหรียญบล็อก2ให้ดูนะครับว่าดูยังไงเนี่ยแค่นี้เองนะครับบล็อกแรกดูแค่นี้นะครับบล็อกแรกก็คือ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมปี 2500 นะครับเป็นบล็อกที่1นะครับที่มีการนิยมนะครับรองลงมาก็จะมีบล็อกที่2 3 4 5นะครับแต่อันนั้นทำไปเป็นละ EP ทำไปเป็นละคลิปเดี๋ยวไม้จะพยายามทำให้ดูทุกๆรุ่นนะครับของวัดสะพานสูงพยายามจะทำให้ก็ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้กับเหรียญเสมาบล็อกแรกนะครับใครมีผมก็ยินดีรับเช่านะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ EP ต่อไปจะเป็นเหรียญเสมาอะไรหรือว่าเป็นพระอะไรก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ